นิดเดียวนะคะ
ครับครับครับ
อันนี้ก็เป็นเอ็กซเรย์ของน้อง ชื่ออะไรคะ น้อง
น้องนายครับเขาชื่อนายครับผม
โอ้น้องนายค่ะอายุ 6 ขวบครึ่งค่ะ
ครับ 6 ขวบครึ่ง
ก็จะเห็นว่าตรงนี้ก็จะเป็นส่วนใกล้ข้อ
โอ้
ที่เมื่อกี้หมอคุยไว้ว่ากระดูกของน้องยังเปิดเพราะฉะนั้นเด็ก6
ครับครับ
ขวบครึ่งก็จะยังสูงได้ค่ะ
ครับครับครับ
แล้วเราก็จะมีมาเทียบกับค่าปกติ ทีนี้ของน้องเนี่ย
ครับ
ถึงแม้ว่าจะ6 ขวบครึ่งนะคะแต่บังเอิญอายุกระดูกเนี่ยเท่ากับเด็กประมาณ5
ครับ ครับ
ขวบนะคะซึ่งก็เป็นไปได้
แสดงว่าจะโตขึ้นอีก
นะคะ ใช่ค่ะ อันนี้ก็หมายความว่าส่วนใหญ่เนี่ยนะคะก็จะพบในกรณีที่เด็กๆที่ยืดตัวช้า
อืม ครับ
นะคะเพราะจะเห็นว่าเพื่อนๆเนี่ยบางคนอยู่ม.5
ครับ
ม.6 ก็สูงแล้วแต่บางคนเพิ่งไปสูงตอนมหาวิทยาลัย
ครับ อื
ครับ
อันนั้นเขาเรียกว่ามาตินปลายอย่างน้องคนนี้ก็คิดว่า
ม อืม อ
เป็นมาตินปืลาย
ม
เหรอฮะ
นะคะ
อืม
อย่างนี้ขอถามนิดคุณหมอพอจะทราบไหมว่าอย่างเงี้ยสูง มาประมาณพอจะทราบ
ผิดปกติไหม
อีกหน่อยอะนะคะตอนเป็นผู้ใหญ่ใช่ไหมคะพอดีอายุกระดูกน้อยเกินไปเนี่ยนะคะมันยังคำนวณไม่ได้
อ่าครับ ครับ อ๋อ
ค่ะ
ครับ
ถ้าคำนวณได้ตอนอายุสัก
ก็อายุสัก8 ขวบขึ้นไปถึงจะพอคำนวณได้
อ๋อถ้า 8 ขวบมันเป็นยังไงอะครับคุณหมอฮะเด็กอายุสัก8 ขวบ
นะคะ ถ้าเด็กอายุ8 ขวบนะคะ อันนี้ก็เป็นลักษณะกระดูกของเด็กผู้หญิง8 ขวบ
8 ขวบ
ครับ
นะคะ
อ๋อนี่มันกระดูกมันจะเหมือนมันต่อกันมากกว่าเด็ก6 ขวบเมื่อกี้นี้นะฮะ
ใช่ค่ะ
โอ้ครับครับครับ
ช่องกระดูกมันก็จะเล็กลงด้วย
ช่องกระดูกคือ
คือช่องที่บอกว่า
อ๋อครับครับ
ยังทำให้กระดูกยาวได้
อ๋อครับ
อืมถ้าเทียบกับผู้ใหญ่เมื่อกี้ผมสองคน
นะคะ
ไปเอ็กซเรย์แล้ว
ไปเอ็กซเรย์ให้ดูแล้วเมื่อกี้นี้
มือซ้าย
ค่ะ
อันนี้
กระดูกของคุณกิ๊กนะคะ
ครับ
ก็จะเห็น
มืออ้วนเชียว
ได้ว่าช่องที่เมื่อกี้ของน้องที่ยังเปิดอยู่
ครับ ของเด็กนั้นฮะ
ปิดไปหมดแล้วนะคะ
อ๋อ กระดูกมือของผู้ใหญ่กับของเด็กต่างกันเยอะมากนะคุณหมอนะฮะ
เยอะค่ะ
คือของเด็กที่จะเห็นเลยว่ามือมันเหมือนกระดูกเขาหลวมๆนะคุณหมอนะ
ใช่ค่ะ
โอ้แต่ของผู้ใหญ่นี่ปิดเรียบร้อยแล้ว
อันนี้ปิดเรียบร้อย เรียบร้อยแล้วอ๋อคุณพี่
ค่ะ
นี่
ไม่มีโอกาสเจริญเติบโตอีกแล้ว
มีโอกาสเจริญเติบโตด้านข้าง
สูง
ด้านข้างด้านข้างด้านข้าง
ขอบคุณครับ
ด้านข้างอาจจะเตี้ยย่อลงมาเรื่อยๆนี่หมอเขาบอกอย่างนี้
ขอบคุณครับคุณหมอครับ ว่า คนก็ไม่ใช่จากแน่
เดี๋ยวดูดิดูของผมดิ
นี่กันสิ
เดี๋ยวดูของคุณติ๊ก
เดี๋ยวโตอีกได้อีก
นี่กันสิ
ยังมีหวังไหมเอ่ย
ครับครับ
ดู
โอ้นี่
นี่ไงเห็นไหม
โอ้โห อะไร
เห็นไหม
ปิดเหมือนกัน
นี่คุณหมอบอกโอ้ย
เป็นไงครับคุณหมอ
ปิดเหมือนกันค่ะ
มือผู้เฒ่าแบบมือชราเลยชราเลยนะ
ผู้เฒ่ายัง มืออัจฉริยะเลยดูข้อต่อสิดูข้อต่อเห็น
ค่ะ
นี่มันปิดแล้วเขาไม่ได้บอกให้ดูข้อต่ออะไร
ไหม อ๋อโอ้แสดงว่านี่คือบอกแล้วว่าไม่มีทางเจริญเติบโตอีกแล้ว
ก็
ค่ะ
อ๋อผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่ไงผู้ใหญ่ไงเราจะเห็นเลยนะท่านผู้ชมว่ากระดูกมือของเด็กกับของผู้ใหญ่นั้นต่างกันมากเลย
ครับแต่กระดูกผมสวยนะฮะกระดูกสวย
ใช่ค่ะยาวเรียวค่ะ
นั่นเห็นไหมเห็นไหมไม่สั้นเห็นไหมข้อต่อ
มือลิงก็อย่างนี้นะครับคุณหมอ
จะลิงได้ไงอัตราส่วนเป๊ะเลย
ค่ะ
เคยเห็นชิมแปนซีไหมล่ะ
ทำไม ยาวไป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 อันนี้ไม่ยาวอันนี้พอดีอันนี้พอดี
เพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องสำคัญก็คือปฏิบัติได้ด้วยตัวเองถ้าไม่นับกรรมพันธุ์
ใช่ค่ะ
ก็คือ
ค่ะ
ทานอาหาร
อาหารครบห้าหมู่
ค่ะ
ครบห้าหมู่นะฮะ
ออกกำลังกาย
ติดต่อกันครั้งละครึ่งชั่วโมงอย่างต่ำ
ใช่ อันที่สามนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ
อย่างที่สาม คุณหมอมีอะไรอยากจะฝากคุณพ่อคุณแม่ไหมครับเรื่องเกี่ยวกับเด็ก
ค่ะก็อยากจะฝากคุณพ่อคุณแม่สิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตไม่ใช่ส่วนสูงเราสูงแค่ไหนเรายอมรับอย่างนั้นและเราก็
ครับ
ๆครับ
มั่นใจในตัวเราเองมีสิ่งอื่นๆอีกตั้งหลายอย่างที่สำคัญกว่ามีครอบครัวที่ดีเป็นคนดีมีจริยธรรมใช่ไหมคะ
ครับ ครับ ครับ
ครับ
ค่ะ
ความสูงไม่ได้บ่งบอกว่าเราเป็นคนดีหรือไม่
ใช่
นะฮะตัวแค่ไหนไม่สำคัญสำคัญว่าระดับสติปัญญาความดีของเรานั้นสูงตามไปด้วยหรือเปล่า
ครับ
ใช่
วันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับให้ความรู้กับเราครับขอบคุณ
ขอบคุณมาก
ค่ะ
ครับ
ครับขอบคุณมากครับ
ขอบพระคุณค่ะสวัสดี
วันนี้เวลาเราหมดแล้วนะครับพบกันใหม่วันอาทิตย์หน้า
ครับ อาทิตย์หน้า
กับรายการของเราครับตะลุยโรงหมอครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ตะลุย ตะลุย ตะลุยโรงหมอ